ลุงขจรข้าวเกรียบปากหม้อโอ้โห มาชุ่มฉ่ำเลยนี่นะครับเป็นปากหม้อที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าต้องมีน้ำกะทิราดด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันสมคำร่ำลือหรือเปล่า
ลุงขจรข้าวเกรียบปากหม้อ ปากหม้อแต่ละลูกเหมือนจูบจากเทพเจ้าแป้ง ใครว่าข้าวเกรียบปากหม้อคือของว่าง ขอโทษทีนะ ที่นี่คือของวิเศษ ลุงขจรปั้นแป้งเหมือนทำเวทมนต์ แป้งบางเฉียบ แต่ใจถึงใส่แน่นแบบลืมแคลอรี่ เคี้ยวแล้วเหมือนมีคอนเสิร์ตในปาก น้ำกะทิลุงก็ไม่ธรรมดา หวาน เค็ม ครบรส จนอยากขอพกกลับบ้านเป็นถังๆ ลุงขจรทำเร็วจัด แป๊บเดียวได้กิน แต่แปลกใจมาก ทำไวแต่ใจเย็นทุกคำ บรรยากาศหน้าร้านชิลๆ เหมือนได้ดูรายการทำอาหารสดๆ ตรงหน้า สรุปคือข้าวเกรียบปากหม้อที่ดี ต้องมีลุงขจรเป็นคนห่อ อร่อยจริงสมคำร่ำลือ